โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหากิติฤทธิ์ อิทธิญาโณ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ โดยทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผามหามงคล โดยกัลยาณมิตรสุจินตนา สุมิดะ และกัลยาณมิตรปาริชาติ สมภาร นำกล่าวคำถวาย ทั้งยังได้อัญเชิญพานดอกไม้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอารีซาคุมาและกัลยาณมิตรวสุการฟูจิกิ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาและให้พร จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคสายคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN by DMC ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสมทบห้องปฏิบัติธรรม โดยท่านเจ้าภาพประธานเอก คือกัลยาณมิตร วสุการฟูจิกิ และกัลยาณมิตรสมคิดโคดะ พร้อมด้วยคณะประธานรอง 5 คณะ ได้ร่วมกันอัญเชิญพานผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า เพื่อสร้างห้องปฏิบัติธรรม โดยมีกัลยาณมิตรวสุการฟูจิกิ และกัลยาณมิตรสมคิดโคดะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญติดตั้งเครื่องปรับอากาศ โดยมีกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์ มาสุดะ และกัลยาณมิตรสุภานีอิโซ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญพรหมรับทรัพย์อนันต์ โดยมีกัลยาณมิตรชาลิสาเจนไร่ และกัลยาณมิตรปาริชาติสมภาร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้สาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ต่อมาจึงเป็นพิธีเปิดป้ายที่พักสงฆ์ชั้น 3 โดยคณะประธานคือกัลยาณมิตรปาริชาติสมภารและกัลยาณมิตรสุภานีอิโซ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีรับองค์พระธรรมกายประจำตัวเพื่อประดิษฐานณห้องปฏิบัติธรรมชั้น 2 ในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทและเชิญชวนลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายโอซาก้ามาร่วมงานบุญที่ทางวัดได้จัดตลอดเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งบรรยากาศงานบุญเต็มไปด้วยความอบอุ่นยิ้มแย้ม ก่อนที่จะได้จัดกิจกรรมจับฉลากของขวัญบูชาข้าวพระ รวมทั้งมอบของรางวัลต่างๆ และชมสื่อประมวลภาพงานบุญตลอดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการทบทวนบุญปลื้มๆกันค่ะ